อย่างผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เดิมๆที่เรามีอยู่ เพียงแต่นำนวัตกรรมอะไรต่างๆ เทคโนโลยีมาใช้อย่าง AI เองก็นำมาช่วยเราคิดเป็นเครื่องมือให้เราในการคิดไปในเชิงบวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความคิดที่สร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น
ในขณะที่เราจะมีงานใหญ่คือพืชสวนโลก ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ในภาคอีสานเราเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยว จากการที่คนมาท่องเที่ยวในมหกรรมพืชสวนโลกนะคะ
จริงๆ แล้วในส่วนของจังหวัดอุดรธานีเราน่าจะเป็นเมืองแห่งแรงบันดาลใจได้นะครับ เป็นเมืองที่ใช้พลังของวัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ในการยกระดับเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตของคนในจังหวัด
สำหรับอุดรธานีเรานะคะ step ต่อไปเราก็จะพยายามที่จะทำให้อุดรธานีเราเข้าไปอยู่ใน ranking ระดับโลก
การที่คิดอย่างชุมชนนี้ก็คือมีการที่เราจะต้องลงพื้นที่จริง ๆ เพื่อให้ชุมชนเขาเกิดการคิดเพื่อนำไอเดียของแต่ละชุมชนขึ้นมาเพื่อให้เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนั้นจริงๆฮะ
คนรุ่นใหม่มีความคิดสร้างสรรค์มากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะมองว่าเราน่าจะเป็นเมืองแห่งแรงบันดาลใจได้นะครับ